สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้วันที่ 11 นะครับ มกราคม 2567 นะครับ เราก็ที่เห็นกันอยู่นี่นะครับ คือดำกำลังเตรียมนะครับรถนะครับ เพื่อจะไปส่งมอบเครื่องผสมอาหารคูณนะครับ TMR นะครับ ตัวนี้นะครับโปรไฟล์ 6.1 DS ขนาด 6 คิวนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ เสี่ยกบมากๆเลยนะครับ จาก TS Farm นะครับผมก็พรุ่งนี้ล้อหมุนตอนเช้านะครับ เพื่อไปส่งมอบเครื่องผสมอาหารตัวนี้นะครับ ขนาด 6 คิว ตัวตึงเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ซื้อยี่ห้อไหนไม่จบนะครับ ผมบอกเลยว่าคูณนี่จบแน่นอนนะครับ การดูแลรักษาง่ายนะครับ การใช้งานง่ายนะครับ แล้วทนมากเลยนะครับ จากผู้ใช้ที่นำขายมานะครับ ผมต้องบอกเลยว่าเครื่องผสมอาหารคูณนี่เบอร์หนึ่งเลยนะครับ ไม่เป็นสองรองใครนะครับ ผมท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้คันนี้เครื่องตัวนี้นะครับครรชิตเป็นคนขายไปนะครับ ตัวตึงของเครื่องมือคูณนะครับ ติดต่อทีมงานดำได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องปุ้ยบังดุลอาจารย์พรหรือตัวดำเองนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันพรุ่งนี้ที่ TS Farm สวัสดีครับดำนะครับ จากบริษัทอิเซกิและแมสซี่เฟอร์กูสันกำแพงเพชรรวมถึงเครื่องมือคูณนะครับ วันนี้นะครับเวลานี้นะครับเราอยู่กันที่ TS Farm นะครับ Beef Master นะครับของเสี่ยกบนะครับ ผมที่อยู่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มาทำการส่งมอบนะครับ ถังนะครับคูณนะครับโปรไฟล์ 6.1 DS เครื่องที่ 2 นะครับ ให้กับ TS Farm นะครับ วันนี้นะเลิกงามยามดีนะครับ วันที่ 12 นะครับ มกราคม 2567 นะครับ มาถึงแล้วนะครับผมนี่นะครับ มาแล้วครับ นี่คือตัวแรกนะครับของฟาร์มนี้ อันนี้ใช้รถอิซากิด้วยนะครับ เป็นอิซากิไข่นะครับ ผมสวยงามมากๆเลยนะครับ ผมนี่นะครับ เดี๋ยวบาสขยับไปข้างหน้านิดนึงก่อน เดี๋ยวค่อยถอยมานะครับ สวยงามครับสองถัง จับจับนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เครื่องผสมอาหารคูณนะครับโปรไฟล์ 6.1 DS เรามี 4.1 DS ด้วยนะครับ สนใจนะครับ ทักทายกันมาได้ที่บริษัทเรานะมาต่อกันเลยนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ผมดำนะครับจากบริษัทอิเซกิและแมสซี่เฟอร์กูสันกำแพงเพชรนะครับ วันนี้นะครับเรามาส่งมอบนะครับ เครื่องผสมอาหารนะครับ คูนะครับโปรไฟล์ 6.1 DS นะครับล็อกก่อนล็อกก่อนนะครับ ให้กับTS Farm นะครับผมครรชิตนะครับเป็นคนขายไปนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณเสี่ยกบมากๆเลยนะครับ นี่หมอบาสนะครับคนดูแลนะครับอาหารนะครับ การผสมอาหารทีม R นะครับให้กับ TS Farm นะครับ Brahman and Beef Master นะครับผมต้องขอบคุณเสี่ยกบมากๆเลยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ทีมงานนะครับอิสกิและแมสซี่เฟอร์กูสันรวมถึงเครื่องมือคูณกำแพงเพชรนะครับต้องขอบคุณมากๆ ท่านใดสนใจนะครับ เครื่องผสมอาหารนะครับ ใช้ในฟาร์มนะครับ ติดต่อทีมงานเราได้ทุกคน ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับ แนะนำการใช้งานกันอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับมาต่อกันนะครับหลังจากส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะครับผสมอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนนะครับการจ่ายอาหารให้วัวนะครับในฟาร์มนะครับของ TS Farm นะครับได้กินกันนะครับผมก็ เนื่องจากฟาร์มใหญ่นะครับมีวัวประมาณ400กว่าตัวนะครับก็เลยต้องใช้2เครื่องนะครับไม่งั้นผสมไม่ทันนะครับก็หลังจากนี้นะครับ TS Farm ก็จะใช้อาหารทีม R นะครับในการเลี้ยงดูวัวทั้งฟาร์มนะครับผมก็มาดูกันนะครับ อร่อยเลยครับผมนะครับนี่ครับอันนี้ที่เหลือนะครับ นะครับ ต้องขอบคุณนะครับเสี่ยกบมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสทีมงานนะครับบริษัทอิเซกิและแมสซี่โฟกุสันรวมถึงเครื่องมือคูณกำแพงเพชรได้ดูแลนะครับผมก็ครรชิตนะครับและทีมงานนะครับก็เป็นคน ดูแลนะครับที่ฟาร์มนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับเครื่องผสมอาหารทีมานะครับแบบนี้นะครับติดต่อนะครับทีมงานเราได้ทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวไปชม ภาพบรรยากาศกันครับ ดูครับผม ภาพต่อ น้องวัวนะครับ รอกันแบบว่า โอ้โห น้ำลายยืดเลยครับรอกันแบบ นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับก็ตอนจ่ายอาหารนะครับอันนี้ตัวที่เหลือนะครับหลังจากทำไปแล้วนะครับเมื่อวานนะครับ นี่นะครับ ให้ดูกันเลยนะครับผม ที่นี่นะครับ TS Farm นะครับอยู่ที่ คลองขุงนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองครับผมนี่ครับน้องวัว รอกันแบบด้วยความ โอ้โหหน้าระห้อยกันเลยนะครับกลิ่นอาหารนี่ ชอบมากครับผม วัวนะครับ นี่ครับนี่เป็นแม่วัวนะครับให้นมลูกนะครับก็กินอาหาร TMR อีกเช่นเคยเช่นกันนะครับผมนี่นะครับท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับเครื่องผสมอาหารคูณนะครับติดต่อพวกเราได้ทุกคนเลยครับผม